ครับผมวันนี้เราจะมาย่าอ่าคั่วกบเนาะตามคำขอนะครับผมมีหนุ่มรูปหล่อขอมาคนหนึ่งนะครับ คั่วกบนะครับอ่า หอมป้อมเม็ดหอมป้อมกับมะแขวนครับ ละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ อ่าพริกก่อนนะครับ มันจะได้แหลกเร็วๆนะครับผม ละเอียดเรียบร้อยแล้วเราจะใส่จะไคร้ลงไปนะครับ จะไคร้แล้วก็ข่าครับผม หอมขาวลงไปเลยนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับผม ละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ ปลาห้าครับกับกะปินะครับผม กะปิปอหมอกนะครับ แล้วก็ปลาห้าจ้อหนึ่งนะครับ ปลาห้าเมืองเหนือเน้อ อู้หอมขนาดพ่อแม่พี่น้อง แกงคั่วกบนะครับถ้าตามคำขอเนอะใครขอมานี่ ต้อมจะหั่นเป็นสามท่อนนะครับ เครื่องหนักขนาดป้อแม่พี่น้อง คั่วหอมๆเอาน้ำใส่แต้วน้อยๆเนาะพอหมอก ป้อแม่พี่น้องเราก็จะใส่กบลงไปนะครับ บ่ต้องหวงเครื่องนะครับป้อแม่พี่น้องใส่เครื่องหนักๆเนาะให้มัน ให้มันถึงพริกถึงเครื่องไปเลยครับผม รสจะจัดเข้มข้นนะครับ ใส่น้ำปลาให้น้อยป้อแม่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผักโรยหน้านะครับ ใบกำกอกกับใบมะกรูดนะครับผม รสจัดเครื่องแน่นขนาดป้อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวกับผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตึงว่าวันนี้ฝนตกสอยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะ กับเมนูแพขอมาเนี่ยคั่วกบอ่ะ ตึงว่า เออบอกพ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นคนทวงแล้วทวงแถมทวงแล้วทวงแถมใจก็ยากใจยากฮื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่มันคือกินคนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าวันหนึ่งก็ยะได้หนึ่งเมนูเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้คั่วกบเนาะพ่อแม่พี่น้องจัดฮื้อเหมาะๆเลยวันนี้ใส่ใบกำก่อพร้อมนะพ่อแม่พี่น้องอืมใส่เครื่องหนักๆพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเครื่องรสชาติเข้มข้นป๊าดอืมใบกำก่อนี่ต้องคึขนาดพ่อแม่พี่น้องอืมใบสันจ่อพ่อแม่พี่น้องสมาเลยครับอุทิศอืม ป้าป้อแม่พี่น้อง ใส่เครื่องนักเผ็ดเผ็ดฮ้อน ฝนตกครับพ่อแม่พี่น้อง คือขนาดประมาณพี่น้อง เครื่องถึงถึงเผ็ดเผ็ด อืม ก็ หายใจแห้งมาได้นะประมาณพี่น้องเครื่องโอ้ อ่า ละอ่อนได้เวลาเข้าห้องแล้วประมาณพี่น้อง ป๊าด ใผที่ชอบรสชาติเข้มข้น เผ็ดๆฮ้อนๆเนี่ย ต้องเมนูนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง อู้ ปอด พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เข้มข้นแต่เข้มข้นว่ะ โอ้โหสุดยอด ถึงพริกถึงเครื่องแต่ ใบยี่หร่าก่อนเลยเว้ยก่อนนะ เผ็ดห่อลิ้นจ้าปะตอนนี้ สุดยอดไปหมดไหมอ่ะ อ้ายตึงว่าลำแต่ลำว่าพ่อแม่พี่น้องเครื่องนี่ต้องว่าใส่หนักขนาดเนาะ ใส่ไปสองสามเต้าของกบนะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ตีเหลือนี่เครื่องนั่นเลยนะเนาะ อุ้ย เผ็ดฮ้อน รสชาติเข้มข้นรสจัดจัดมันตึงว่าแบบ คือแต่คือว่าพ่อแม่พี่น้องสุดยอดเนาะ อู้ถึงพริกถึงเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเมนูนี่ลองไปย่ากินพอเนอร์พ่อแม่พี่น้อง รับรองว่าสุดยอดกินกับข้าวเหนียวกับหม้อกินกับข้าวสวยก็ดีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลองพอเนอร์แนะนำเลยนะก็ขอขอบคุณเนอร์พ่อแม่พี่น้องเนาะตีแนะนำมาเนอร์เนาะตีคั่วกบนี่นะอู้บ่ได้กินเหมือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่คั่วกบเนี่ยจะเอ่อต้มต้มจะบอกกันเนอร์ว่าเป็นสูตรของต้อมเองอะเนาะสูตรที่เข้มข้นรสจัดจัดเผ็ดเผ็ดถึงพริกถึงเครื่องเนาะเผ็ดฮ้อนพร้อมเนาะอุ้ยฮักกับใบจันจอเข้าไปตัวหนาพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดถึงพริกถึงเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้ลำแต่ลำว่า อ่าโอเคผมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ลองไปย่างพอเนอร์เนาะเมนูนี้แนะนำเลยนะค่าแพ้ชอบรสจัดจัดเผ็ดเผ็ดนะพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้ถึงว่าคือเนาะก็ โอเค <laughs> ก็เหมือนเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ต้อมสายจิมเนอร์เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ต้มสายจิมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันจิมเนอร์เนาะพ่อแม่พี่น้องจะได้สู้ๆกันต่อไปเนาะก็ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะกับบรรยากาศฝนตกสอยๆแต่ตกกำเดียวพ่อแม่พี่น้อง ตกกำเดียว ตกแล้วก็หยุด ก็อากาศตอนนี้ก็มืดๆครึ้มๆฟ้าๆฝนๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สำหรับจังหวัดตีเนาะจังหวัดตีน้ำท่วมเนาะขอให้น้ำลดแห้งเร็วๆเน้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ขอให้ให้ปลอดภัยกันกูคนกูคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสู้ๆกันเน้อต้องสาให้เป็นกำลังใจให้เน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะปะกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ